ค่ะวันนี้ครูกุ้งก็จะมาผสมปุ๋ยน้ำให้ดูนะคะ ว่าใช้กับต้นยางยังไง บางท่านก็ขี้เกียจฉีดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ป๊อกกี้อันเล็กๆนี้ก็ได้นะคะเผื่อสามีเราไม่ว่างเราก็ทำเองได้นะคะ เดี๋ยวครูกุ้งจะผสมให้ดูว่าผสมยังไงนะคะ อันนี้เราก็เอาเอาน้ำใส่ก่อนนะคะ เอาน้ำใส่ประมาณครึ่งขวดนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ผสมยานะคะ ประมาณแค่นี้ก่อนนะคะครูกุ้งทดลองให้ดูก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ฆ่าเชื้อราในต้นยางก็คือ นิ้วสองนะคะ ก็เอาอย่างฝาเลยนะคะ ฝาหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาฝาหนึ่งนะคะ อันนี้ครูกุ้งเอาเพิ่มนะคะ เพราะว่าฝาหนึ่งมันไม่เต็มเมื่อกี้ ทีนี้เราก็มาเอาอีก เอาฝาตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่เพิ่ม เอาอย่างละฝาเลยนะคะ ก็จะทำให้เรา ก็จะทำให้พอดีเลยนะคะ ก็ฝาหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นพัดวันนะคะ จะเร่งรากทำให้รากได้กินอาหารได้เร็วเป็นอาหารจานด่วนนะคะ จะทำให้ต้นยางอุดมสมบูรณ์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นฮิ้วก็ฆ่าเชื้อราในต้นยางที่น้ำที่ยางไม่ค่อยออกที่มีเชื้อราตันท่อน้ำยางก็จะทำให้น้ำยางออกเสมอ ตัวนี้เป็นสามศูนย์หนึ่งก็คือจะทำให้หน้ายางของเรานิ่มและก็หน้ายางของเราก็จะเขียวนะคะ เป็นอาหารจานด่วนทำให้พืชแทนปุ๋ยยูเรียได้นะคะ เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยยูเรียก็ได้นะคะ ต่อไปแล้วก็จะขีดให้ดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้สวนยางครูกุ้งเองนะคะ ครูกุ้งสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะอันนี้ก็เลยเอาป๊อกกี้นะคะ ก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็มาฉีดตรงหน้ายางเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดตรงหน้ายาง ให้ชุ่มนิดนึงนะคะ วันที่พักหน้ายางนะคะ เราก็ฉีดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กรีดตามปกติเลยนะคะ กรีดแบบนี้เป็นประจำค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูกุ้งก็จะ ฉีดให้ดูแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดตรงที่หน้ายางเลยนะคะ ค่ะ ก็คงที่จะไม่สาธิตทั้งหมดนะคะ สาธิตให้ดูแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อต้นไหนที่ออกหัวออกท้ายแล้วไม่ค่อยออกดี แต่ถ้าคนไหนที่หน้ายางกรีดแล้วไม่มีน้ำยางเลยก็ให้ลดตามโคนเลยนะคะ ก็จะทำให้ดีขึ้นมากค่ะ และทีนี้เราก็จะช่วยให้ยางของเราออกเสมอนะคะ ท่านไหนที่อยากได้น้ำยางออกเสมอก็ติดต่อ inbox มาหาครูกุ้งได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วครูกุ้งจะมากรีดให้ดูอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งเพชรเมืองเลยค่ะ